เธอถูกผู้ชายที่เธอรักที่สุดทอดทิ้งไปในวันที่ท้องได้9 เดือน ในขณะที่เธอร้องไห้อยู่กลางสายฝนเขากลับเดินจากไปโดยไม่หันกลับมามองสักครั้ง เรื่องราวของความรักความแค้นและหัวใจที่ไม่เคยลืมกำลังจะเริ่มต้นอีกครั้ง ฝนตกหนักจนแทบมองไม่เห็นทางข้างหน้าเสียงฟ้าร้องดังสนั่นราวกับฟ้ากำลังหัวเราะเยาะชีวิตของฉัน ลิน หญิงสาวที่ท้องโตได้9 เดือนกำลังยืนอยู่หน้าบ้านหลังใหญ่ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นที่พักพิงของหัวใจแต่ตอนนี้มันคือสถานที่ที่ฉันถูกเฉดหัวออกมาเหมือนเศษขยะ เขาไม่แม้แต่จะเปิดประตูให้ฉันทั้งที่รู้ว่าฉันท้องลูกของเขา ฉันเคาะประตูบ้านเสียงดังน้ำฝนสาดเข้าหน้าอย่างแรง อาเธอร์ เปิดประตูสิ ได้โปรด ฉันท้องลูกของคุณนะ เสียงของฉันสั่นเครือแต่ไม่มีเสียงตอบกลับจากอีกฝั่งมีเพียงเงามืดเคลื่อนไหวอยู่หลังผ้าม่านแล้วก็เงียบหายไปราวกับฉันไม่เคยมีตัวตนในชีวิตเขาเลย ฉันจำเสียงผู้หญิงอีกคนได้ดีเสียงที่หวานแต่แฝงด้วยความเยาะหยัน คุณอาเธอร์ไม่ว่างค่ะหมอบอกว่าเธออย่ามายุ่งกับเขาอีกเขาเบื่อเธอแล้ว เสียงนั้นคือของ มีรา ผู้หญิงที่ตอนนั้นถูกสื่อเรียกว่า คู่หมั้นคนใหม่ของประธานาธิบดีหนุ่ม ตอนนั้นฉันรู้ทันทีว่าคนที่ฉันรักทั้งหัวใจไม่เหลือที่ว่างให้ฉันอีกต่อไป ฉันยืนอยู่ท่ามกลางสายฝนมือกุมท้องแน่นน้ำตาไหลปนไปกับฝน อาเธอร์ ทำไมคุณถึงใจร้ายขนาดนี้ เขาเคยบอกว่าจะดูแลฉันตลอดไปจะไม่ปล่อยให้ฉันต้องร้องไห้อีกแต่ตอนนี้ เขาทำให้ฉันเจ็บจนแทบหายใจไม่ออก ฉันหันหลังกลับอย่างหมดแรงรองเท้าลื่นในโคลนเสียงฝนกระแทกหลังราวกับตอกย้ำความพ่ายแพ้ฉันเดินไปตามถนนที่เปลี่ยวร้างในคืนนั้นไม่มีใครไม่มีที่ไปเหลือเพียงฉันกับลูกในท้องที่ยังไม่รู้เลยว่าพรุ่งนี้เราจะมีที่ซุกหัวนอนหรือไม่ คืนนั้นฉันสาบานกับตัวเอง ถ้ามีวันหนึ่งฉันรอดฉันจะไม่มีวันให้อาเธอร์ได้หัวเราะอีกต่อไป2 สัปดาห์หลังจากนั้นฉันคลอดลูกไม่ใช่แค่คนเดียวแต่เป็นแฝดชายหญิงเด็กสองคนที่เป็นเหมือนแสงเดียวในชีวิตมืดมนของฉันฉันตั้งชื่อพวกเขาว่าไลอาและเลียมเสียงหัวเราะของพวกเขาคือแรงผลักดันเดียวที่ทำให้ฉันมีชีวิตอยู่ต่อ แต่ชีวิตคนอย่างฉันไม่มีอะไรได้มาง่ายๆฉันต้องหนีออกนอกประเทศไปเริ่มต้นใหม่ที่ญี่ปุ่นโดยไม่มีเงินไม่มีเอกสารไม่มีแม้แต่ชื่อเสียงเดิมทุกคนมองฉันเป็นผู้หญิงบ้าที่กล้าพูดว่าตัวเองเคยเป็นคนรักของประธานาธิบดี ฉันอาจจะสูญเสียทุกอย่างในวันนั้นแต่สิ่งหนึ่งที่ฉันได้มาคือความแค้นที่ไม่มีวันลืม หลายปีผ่านไปฉันกลายเป็นหมอเด็กมีชื่อเสียงในต่างประเทศเพราะความพยายามไม่หยุดฉันทำงานหนักทุกวันเพื่อเลี้ยงลูกและเพื่อเตรียมตัวสำหรับวันหนึ่งวันที่ฉันจะกลับไปเหยียบแผ่นดินเดิมอีกครั้ง ไลอาและเลียมโตขึ้นมาอย่างสดใสพวกเขามีดวงตาเหมือนพ่อแววตาที่ทำให้ฉันทั้งรักทั้งเจ็บฉันพยายามลืมแต่ทุกครั้งที่เห็นหน้าลูกฉันก็จำได้หมดทุกหยดน้ำตาทุกคำพูดที่อาเธอร์เคยพูดไว้ก่อนจากไป และเมื่อโชคชะตาพาฉันกลับไทยอีกครั้งฉันสาบานว่าฉันจะไม่กลับไปเป็นผู้หญิงที่เขาทิ้งอีกต่อไป เมื่อฉันเหยียบสนามบินสุวรรณภูมิเสียงประกาศดังขึ้นทั่วสนามบินแต่ในหัวฉันกลับได้ยินเสียงตัวเองพูดเพียงคำเดียวเริ่มใหม่ในเกมของฉันเอง ข่าวในทีวีรายงานว่าประธานาธิบดีอาเธอร์กลับมารับตำแหน่งอีกครั้งหลังหายหน้าไป7 ปีพร้อมคู่สมรสชื่อมีรา หัวใจฉันเต้นแรงไม่ใช่เพราะรักแต่เพราะโอกาสที่รอคอยมานาน ถ้าโลกเคยพรากทุกอย่างจากฉันฉันจะใช้สองมือคู่นี้เอาคืนทุกอย่างจากเขาเอง7 ปีเวลาผ่านไปเร็วเกินกว่าจะเชื่อได้ว่าฉันลินจากผู้หญิงที่ถูกไล่ออกจากบ้านทั้งที่ท้องแก่กลับมายืนอยู่ในฐานะหมอเด็กระดับนานาชาติที่ถูกเชิญให้มาช่วยงานในโครงการสุขภาพแห่งชาติของประเทศไทยโดยไม่รู้เลยว่าโครงการนั้นอยู่ภายใต้การดูแลของประธานาธิบดีอาเธอร์คนเดิม โชคชะตาเหมือนเล่นตลกคนที่ฉันตั้งใจหนีสุดชีวิตกลับเป็นคนที่ฉันต้องร่วมงานด้วยอีกครั้ง เช้าวันนั้นฉันสวมเสื้อกาวสีขาวผมถูกรวบขึ้นอย่างเรียบร้อยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความมั่นใจซ่อนรอยแผลในใจไว้ใต้รอยยิ้มจางๆพยาบาลหลายคนกระซิบกันว่าหมอลินสวยมากเลยอะได้ข่าวว่ามาจากญี่ปุ่นฝีมือสุดยอด ฉันยิ้มสุภาพแต่ในใจเย็นชาสวยงั้นเหรอถ้าเขาเห็นฉันตอนนี้จะยังจำผู้หญิงคนที่เขาเคยโยนทิ้งไหม ฉันเดินเข้าห้องประชุมใหญ่ของทำเนียบรัฐบาลทุกคนลุกขึ้นทันทีเมื่อชายร่างสูงในสูทสีดำก้าวเข้ามาเขาไม่เปลี่ยนไปเลยใบหน้าคมเข้มดวงตาสีเทาเข้มและรอยยิ้มเย็นชาที่ฉันจำได้แม่นยิ่งกว่าชื่อของตัวเอง7 ปีผ่านไปแค่เห็นหน้าเขาอีกครั้งหัวใจฉันก็เต้นแรงแต่ไม่ใช่เพราะรัก อาเธอร์กวาดตามองทั่วห้องก่อนสายตาจะหยุดที่ฉันเพียงเสี้ยววินาทีเขาขมวดคิ้วเล็กน้อยเหมือนพยายามนึกว่าฉันคือใครแต่เขาจำไม่ได้ ดีอย่าจำได้เลย เพราะเมื่อถึงวันที่คุณจำได้ฉันจะทำให้คุณอยากลืมมันไปตลอดชีวิต หลังการประชุมอาเธอร์เดินเข้ามาหาฉันเขายื่นมือออกมาหมอลินใช่ไหมยินดีต้อนรับกลับประเทศไทยผมได้ยินชื่อเสียงของคุณมานาน ฉันยิ้มบางๆจับมือเขามือที่ครั้งหนึ่งเคยกุมฉันไว้ตอนเรายังรักกันแต่ตอนนี้มันเย็นชาจนเหมือนจับเหล็กแช่แข็ง เขาไม่รู้เลยว่ามือที่เขากำอยู่นั้นคือมือของผู้หญิงที่เขาเคยปล่อยให้ร้องไห้กลางฝนจนเกือบตาย ขอบคุณค่ะท่านประธานาธิบดีฉันพูดเสียงนิ่งมือยังคงจับอยู่ในมือเขาหวังว่าฉันจะได้ทำงานร่วมกับท่านอย่างราบรื่น แน่นอนครับเขายิ้มรอยยิ้มที่เคยทำให้ฉันหลงทั้งใจ ตอนนี้กลับทำให้ฉันอยากจะหัวเราะออกมาผมเชื่อว่าหมอเก่งๆแบบคุณจะช่วยเราได้มาก ฉันพยักหน้าแต่ในใจมีเพียงความคิดเดียว ฉันจะช่วยแน่แต่จะช่วยทำลายทุกสิ่งที่คุณภูมิใจ เกมเพิ่งเริ่มและครั้งนี้ฉันจะเป็นคนเขียนบทไม่ใช่เหยื่ออีกต่อไป คืนนั้นฉันกลับถึงคอนโดหรูที่รัฐบาลจัดให้ลูกแฝดของฉันวิ่งเข้ามากอดแน่นแม่แม่วันนี้เหนื่อยไหม ไม่เลยลูกฉันย่อตัวลงกอดทั้งคู่พวกหนูรู้ไหมวันนี้แม่เจอใคร ใครเหรอแม่เลียมถามตาโตส่วนไลอายิ้มใสซื่อ ฉันยิ้มบางๆคนที่เคยทำให้แม่ร้องไห้มากที่สุดในโลก เด็กทั้งคู่มองหน้ากันอย่างงงๆก่อนเลียมพูดเสียงเบาแม่จะร้องไห้อีกไหม ฉันหัวเราะทั้งน้ำตาไม่แล้วลูกคราวนี้แม่จะยิ้มให้เขากลัวแทน ในโลกนี้ไม่มีอะไรน่ากลัวกว่าผู้หญิงที่เคยถูกรักแล้วถูกทำลายจนกลายเป็นคนใหม่2 วันต่อมาฉันถูกเรียกเข้าพบอาเธอร์อีกครั้งที่ห้องทำงานส่วนตัวเขาเสนอให้ฉันร่วมคณะกรรมการหลักในโครงการเด็กแห่งชาติซึ่งต้องประชุมร่วมกันทุกสัปดาห์ เขาไม่จำฉันจริงๆหรือเขาแค่แกล้งทำเป็นไม่จำกันแน่ ฉันนั่งตรงข้ามเขามองเข้าไปในตาเย็นชาคู่นั้นแล้วจู่ๆเขาก็พูดขึ้นว่าหมอลินผมรู้สึกเหมือนเราเคยเจอกันที่ไหนมาก่อน ฉันยกแก้วน้ำขึ้นดื่มปิดบังรอยยิ้มมุมปากอาจจะในข่าวก็ได้ค่ะท่านคงจำหมอจากญี่ปุ่นได้ยากหน่อย เขาหัวเราะเบาๆอาจจะจริงแล้วเสียงหัวเราะนั้นกลับทำให้ภาพวันฝนตกคืนนั้นย้อนขึ้นมาในหัวเสียงเดียวกันกับตอนที่เขาปิดประตูใส่ฉัน ทุกเสียงทุกคำพูดของเขามันคือมีดที่ย้อนกลับมาเฉือนแผลเดิมให้เลือดซึมอีกครั้ง หลังเลิกประชุมฉันเดินออกมาโดยไม่หันกลับไปแต่ในหัวเต็มไปด้วยความคิดถ้าเขาเริ่มจำได้ทีละนิดฉันจะทำให้เขาจำได้ทั้งหมดจำจนอยากตายไปเลย ฉันเริ่มรวบรวมข้อมูลทุกอย่างเกี่ยวกับเขาผ่านเพื่อนในวงการสื่อที่ฉันรู้จักข่าวลือบอกว่ามีราภรรยาของเขากำลังมีปัญหาหนักเรื่องสุขภาพจิตและเขาเองก็ดูห่างเหินกับเธอมากขึ้นทุกวัน ถ้าโลกกำลังจะลงโทษเขาฉันจะเป็นคนถือแส้ให้เอง คืนนั้นฝนตกอีกครั้งเหมือนคืนที่ฉันเคยถูกทิ้ง แต่ตอนนี้ฉันไม่ได้ยืนร้องไห้กลางฝนอีกแล้วฉันยืนอยู่บนระเบียงมองลงไปยังเมืองที่เต็มไปด้วยแสงไฟและพูดกับตัวเองเบาๆ7 ปีฉันทนมาพอแล้ว ถึงเวลาที่อาเธอร์จะต้องรู้ว่าความเจ็บที่ฉันเคยเจอมันรู้สึกยังไง เพราะคนอย่างฉันถ้าเริ่มเอาคืนเมื่อไหร่ไม่มีคำว่าเมตตา เช้าวันจันทร์ที่อากาศร้อนอบอ้าวฉันลินเดินเข้าไปในห้องประชุมด้วยสีหน้าสงบนิ่งแต่ในใจกลับเต็มไปด้วยไฟที่พร้อมจะเผาผลาญทุกสิ่งที่ชื่อว่าอาเธอร์ วันนี้คือวันแรกที่ฉันจะเริ่มเกมของตัวเองเกมที่เขาจะไม่มีวันชนะ เจ็บมานานพอแล้วถึงเวลาที่ฉันจะเป็นคนทำให้เขารู้ว่าการสูญเสียมันทรมานยังไง อาเธอร์ยืนอยู่หน้าจอ present สวมสูทสีดำเรียบมือถือปากกาเลเซอร์เขายังดูมั่นใจและทรงอำนาจเหมือนเดิม ฉันมองเขาโดยไม่กระพริบตาแล้วเอ่ยขึ้นกลางที่ประชุม ดิฉันมีข้อเสนอค่ะถ้าเราจะสร้างโครงการช่วยเด็กทั่วประเทศจริงๆเราควรเริ่มจากพื้นที่ที่รัฐบาลไม่เคยกล้าแตะ เสียงในห้องเงียบกริบอาเธอร์หันมามองตรงๆดวงตาเทาเข้มนั้นจ้องฉันเหมือนพยายามอ่านความคิด พื้นที่แบบไหนเขาถามเสียงนิ่ง แถบชานเมืองที่คุณเคยไล่คนจนออกไปไงคะท่านคงจำได้ดีฉันตอบด้วยรอยยิ้มบางแต่ในแววตามีไฟแรงกล้า เขาชะงักไปวินาทีเดียวแต่แค่นั้นฉันก็รู้ฉันยิงเข้าเป้าแล้ว คำพูดเดียวอาจกลายเป็นมีดที่แทงใจเขาได้ลึกกว่ากระสุน หลังเลิกประชุมฉันตั้งใจเดินช้าๆผ่านหน้าห้องของเขาเสียงผู้ช่วยพูดเบาๆว่าท่านประธานดูไม่ค่อยดีเลยครับวันนี้ ฉันยกมุมปากนิดๆก็แน่สิเพราะคนที่เขาเคยเหยียบให้จมดินตอนนี้กลับมายืนอยู่ตรงหน้าในฐานะคู่ร่วมงานที่เขาต้องให้เกียรติ เย็นนั้นฉันนั่งอยู่ที่คาเฟ่เงียบๆเปิดแล็ปท็อปดูรายชื่อบริษัทที่เกี่ยวข้องกับกองทุนของเขามีบางอย่างผิดปกติตัวเลขเงินบริจาคบางส่วนไม่ตรงกับงบจริง น่าสนุกดีนี่ฉันพูดกับตัวเองแล้วหยิบโทรศัพท์ขึ้น ฮันนาใช่ฉันเองลินช่วยหาข้อมูลบริษัทนี้ให้หน่อยฉันสงสัยว่ามันเป็นบริษัทบังหน้า การแก้แค้นที่แท้จริงไม่ใช่แค่ให้เขาเจ็บแต่ต้องทำให้เขาพังด้วยน้ำมือของตัวเอง คืนนั้นฝนตกอีกครั้งเสียงฝนกล่อมใจเหมือนทุกครั้งที่ความทรงจำเก่าเริ่มไหลกลับมาวันที่เขาทิ้งฉันวันที่ฉันร้องจนไม่มีเสียง แต่ตอนนี้น้ำตาหมดไปนานแล้วเหลือแค่สมองที่เยือกเย็นกับหัวใจที่แข็งจนไม่มีใครทำลายได้อีก ฉันเขียนโน้ตลงในสมุด เป้าหมายแรกทำลายความเชื่อมั่นของเขาในที่ทำงาน เป้าหมายที่สองใช้สื่อโจมตีเขาเรื่องกองทุน เป้าหมายสุดท้ายทำให้เขารู้ว่าใครอยู่เบื้องหลังทั้งหมดแต่ช้าๆให้เขาทรมาน คนบางคนต้องได้ลิ้มรสของความพ่ายแพ้ทีละคำถึงจะรู้ว่าชีวิตที่ไม่มีหัวใจมันเป็นยังไง2 วันต่อมาฉันได้รับเชิญให้ร่วมงานกาล่าการกุศลที่จัดขึ้นโดยประธานาธิบดีเอง ฉันใส่ชุดราตรีสีแดงเข้มคอเว้าลึกพอจะทำให้คนในงานหันมามอง เมื่อฉันเดินเข้าไปในงานสายตาของอาเธอร์ก็จับที่ฉันทันทีฉันเห็นได้จากระยะ10 เมตร เขาเดินเข้ามาช้าๆหมอลินคุณดูต่างไปมาก ฉันยิ้มตอบคนเราเปลี่ยนได้เสมอค่ะโดยเฉพาะหลังจากผ่านความเจ็บปวดมาเยอะ เขาเงียบแววตาเขาเปลี่ยนเล็กน้อยเหมือนกำลังนึกอะไรออก ฉันหัวเราะในใจใช่จำสิจำฉันให้ได้ทีละนิดแล้วฉันจะลากคุณเข้าสู่ฝันร้ายทีละก้าว ทุกคำพูดของฉันคือเหยื่อล่อและเขาก็กำลังเดินเข้ามาในกับดักอย่างเต็มใจ งานผ่านไปจนดึกฉันเดินออกไปสูดอากาศที่ระเบียงเห็นอาเธอร์ยืนอยู่คนเดียวเขามองท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยหมอกฝนก่อนพูดเสียงเบาผมเคยทำพลาดไว้มากมายแต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร ฉันยกแก้วไวน์ขึ้นจิบช้าๆความทรงจำบางทีมันก็เลือกจะกลับมาเองตอนที่เราไม่พร้อมจะรับ เขาหันมามองฉันแววตาเต็มไปด้วยความสับสนคุณพูดเหมือนรู้จักผมดี บางทีอาจจะมากกว่าที่คุณคิดฉันตอบพลางยิ้มเย็นแล้วเดินจากไปโดยไม่หันกลับ เขาเริ่มจำได้แล้วและเมื่อเขาจำได้ทั้งหมดมันจะสายเกินไป คืนนั้นฉันเปิดโน้ตบุ๊กดูภาพเก่าของฉันกับเขาภาพที่ถ่ายตอนฉันท้องได้6 เดือนเราหัวเราะกันในสวนหลังบ้านตอนนั้นเขายังพูดว่าลูกเราต้องมีชีวิตดีที่สุด ฉันแตะหน้าจอเบาๆลูกเรามีชีวิตดีแล้วแต่ไม่มีพ่อเพราะพ่อเลือกจะหายไป ฉันกดลบภาพนั้นทันทีแล้วพิมพ์ข้อความส่งให้ฮันนา ปล่อยข่าวเรื่องกองทุนได้เลยใช้ชื่อบริษัทนั้นเป็นจุดเริ่มต้น สงครามเงาเริ่มแล้วและในเกมนี้ไม่มีคำว่าใจอ่อน วันรุ่งขึ้นข่าวออนไลน์พาดหัวใหญ่ มีบริษัทเงาอยู่เบื้องหลังกองทุนเด็กของรัฐบาลใครได้ประโยชน์ ทุกคนในทำเนียบแตกตื่นสื่อรุมถามไม่หยุด อาเธอร์เรียกประชุมด่วนสีหน้าเขาเคร่งเครียดสุดๆฉันนั่งตรงข้ามทำหน้าเรียบเฉยเหมือนไม่รู้เรื่อง เขามองฉันตรงๆหมอลินคุณมีอะไรจะเสนอไหม อย่าตื่นตระหนกไปเลยค่ะข่าวแบบนี้ถ้าไม่มีมูลจริงมันก็แค่เสียงลม ฉันพูดด้วยรอยยิ้มที่เขาอ่านไม่ออก ฉันกำลังดูเขาเริ่มพังทีละนิดเหมือนดูตึกที่ฉันเคยถูกขังอยู่พังทลายลงตรงหน้า หลังเลิกประชุมเขาเดินตามฉันออกมาคุณเคยเจอผมมาก่อนใช่ไหม ฉันหยุดเดินหันไปสบตาเขาบางทีแต่ตอนนั้นคุณคงไม่จำฉันหรอกเพราะคุณมีเรื่องที่สำคัญกว่าชีวิตของคนอื่นเสมอ เขาจ้องอยู่นานก่อนพูดแผ่วเบาผมอยากรู้ว่าคุณเป็นใครจริงๆสักวันคุณจะรู้เองค่ะ ฉันเดินจากไปโดยไม่หันกลับมามองเลย แต่ในใจฉันแอบยิ้มเกมเพิ่งเริ่มและเขาเพิ่งเข้าเล่นโดยไม่รู้ตัว เกมนี้ฉันไม่ต้องการให้เขาแพ้ฉันต้องการให้เขารู้สึกทุกวินาทีของการแพ้ต่างหาก เสียงลมหายใจของลินดังเบาๆในห้องทำงานมืดสลัวไฟบนเพดานส่องแสงสีเหลืองอ่อนสะท้อนเงาร่างของเธอบนกระจก หญิงสาวนั่งอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์มือข้างหนึ่งกดเลื่อนแฟ้มข้อมูลที่เธอแอบดึงออกมาจากฐานข้อมูลของรัฐบาลกลางเอกสารลับระดับชั้นแดงที่แม้แต่เจ้าหน้าที่ระดับสูงยังไม่มีสิทธิ์เข้าถึง ชื่อหนึ่งในแฟ้มทำให้หัวใจเธอหยุดเต้นชั่วขณะ โครงการเซเรนิตี้ผู้สนับสนุน A. วิทมอร์ อักษร A นั้นมันคือชื่อย่อของเขาอาเธอร์วิทมอร์คนที่เธอเคยรักและคนที่เธอเชื่อว่าทอดทิ้งเธออย่างเลือดเย็นในวันที่เธออุ้มท้อง หรือว่าเขาไม่ใช่เพียงคนรักที่ทรยศแต่คือเบื้องหลังของทุกอย่างตั้งแต่แรก ลินกัดริมฝีปากแน่นความเจ็บเก่าปะทุขึ้นในอกอีกครั้งภาพวันนั้นย้อนกลับมาชัดเจนวันที่เขาหันหลังให้เธอโดยไม่เหลียวกลับ แต่ตอนนี้ความโกรธกลับผสมกับความสงสัยเธอรู้สึกเหมือนบางอย่างไม่เข้าที่เหมือนปริศนาที่มีคนตั้งใจลบคำตอบออก เธอเปิดแฟ้มถัดไป ไฟล์เสียงแนบอยู่ภายในการสนทนาเข้ารหัส เธอคลิกฟังเสียงชายแปลกหน้าพูดด้วยน้ำเสียงนิ่งเยือกเย็น ท่านประธานอย่าห่วงเราจะจัดการให้คุณไม่ต้องเจอกับหญิงคนนั้นอีกเขาจะไม่มีทางได้รู้ว่าใครอยู่เบื้องหลังการแยกพวกเขาออกจากกัน หัวใจลินแทบหยุดเต้นเสียงนั้นไม่ใช่ของอาเธอร์ แต่เป็นเสียงของเลขาธิการทำเนียบมาร์คเบลสันชายที่ครั้งหนึ่งเคยยื่นมือช่วยเธอหลังคลอดลูก ถ้าเขาไม่ใช่คนทรยศแล้วใครกันแน่ที่ทำลายชีวิตของเธอ มือของลินสั่นเธอลุกขึ้นยืนเดินไปที่หน้าต่างเสียงฝนกระทบกระจกดังแผ่วเบาแต่ก้องในใจ ความแค้นที่เคยชัดเจนเริ่มสั่นคลอนเป็นเส้นบางๆระหว่างรักและแค้น เธอไม่รู้แล้วว่าความรู้สึกในอกตอนนี้คืออะไร คืนเดียวกันนั้นที่ทำเนียบประธานาธิบดี อาเธอร์นั่งอยู่คนเดียวในห้องประชุมใหญ่แสงจากหน้าจอทีวีสะท้อนแววตาเหนื่อยล้าของชายผู้มีอำนาจที่สุดในประเทศ เขาเพิ่งเห็นภาพข่าวการเปิดคลินิกเด็กกำพร้าโดยหมอลินหญิงสาวที่เขาเคยคิดว่าเสียชีวิตไปนานแล้ว เธอยังมีชีวิตอยู่แล้วเขาจะบอกเธอได้อย่างไรว่าตลอด7 ปีที่ผ่านมาเขาไม่เคยหยุดตามหาเลย เสียงเคาะประตูดังขึ้น ท่านครับมีรายงานด่วนจากหน่วยข่าวกรอง อาเธอร์เงยหน้าขึ้นสีหน้าเคร่งเครียดทันทีเข้ามา เจ้าหน้าที่หนุ่มยื่นแฟ้มสีดำหนาๆให้เขาเปิดดูอย่างระมัดระวังภายในคือภาพถ่ายมุมไกลของลินและเด็กแฝด2 คนในชุดนักเรียนอนุบาล เขาชะงักภาพนั้นทำให้หัวใจของชายผู้เคยเยือกเย็นแทบแตกออกเป็นเสี่ยง ดวงตาของเด็ก2 คนนั้นเหมือนเขาในวัยเด็กไม่มีผิด มันเป็นไปไม่ได้หรือว่าลูก อาเธอร์หายใจติดขัดเขากดแฟ้มแน่นเหงื่อซึมที่ขมับ คำถามนับพันวิ่งวนในหัวทำไมเธอถึงไม่บอกใครทำให้เธอหนีไปแล้วทำไมตอนนี้เธอกลับมา ลินในตอนนั้นกำลังนั่งอยู่ในอพาร์ตเมนต์เงียบสงัดจ้องภาพในมือรูปอาเธอร์ที่ยืนจับมือกับมาร์คเบลสันในงานแถลงข่าว ชายสองคนที่เธอเชื่อมาตลอดว่าเป็นคนดีทั้งคู่แต่ตอนนี้เธอไม่แน่ใจเลยว่าใครคือศัตรูตัวจริง ถ้าเกมนี้ถูกวางไว้ตั้งแต่ต้นเธอกับเขาอาจเป็นแค่หมากในกระดานของใครบางคน ลินตัดสินใจแน่วแน่เธอจะไม่ปล่อยให้เรื่องนี้เงียบไป เธอหยิบโทรศัพท์กดหมายเลขหนึ่งที่เธอเก็บไว้ในใจตลอด7 ปี สกายฉันต้องการให้เธอสืบข้อมูลของมาร์คเบลสันทั้งหมดไม่เว้นแม้แต่ชีวิตส่วนตัว ปลายสายตอบกลับด้วยเสียงเข้มเข้าใจแล้วหมอผมจะเริ่มทันทีสกายแฮกเกอร์สาวผู้เคยช่วยเธอหนีออกนอกประเทศเมื่อ7 ปีก่อน เมื่อวางสายลินยกมือแตะท้องตัวเองเบาๆเหมือนระลึกถึงวันที่ลูกแฝดอยู่ในครรภ์ เธอกระซิบกับตัวเองเบาๆแม่จะไม่ยอมให้ใครทำร้ายพวกเราอีกไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใครก็ตาม แต่เธอไม่รู้เลยว่าศัตรูที่แท้จริงกำลังมองเธออยู่ผ่านกล้องวงจรปิดทุกฝีก้าว เช้าวันถัดมาลินเดินเข้าสู่โรงพยาบาลเด็กที่เธอดูแลเอง บรรยากาศสงบแต่ภายในใจเธอไม่เคยสงบเลย ความคิดเกี่ยวกับเอกสารลับและมาร์คเบลสันวนเวียนอยู่ในหัวใครอยู่เบื้องหลังการแยกเธอและอาเธอร์7 ปีที่ผ่านมาทุกสิ่งที่ฉันเชื่ออาจเป็นแค่ภาพลวงตา ขณะที่เธอกำลังตรวจรายงานการฉีดวัคซีนของเด็กแฟ้มข่าวด่วนบนโทรศัพท์ของเธอก็สั่น ลินดูนี่ก่อน ข้อความจากสกายภาพถ่ายล่าสุดของอาเธอร์เขายืนอยู่ข้างมาร์คเบลสันในงานกาล่าการกุศลเหมือนว่าเขากำลังสังเกตบางสิ่งและบางสิ่งนั้นก็คือลูกของลิน ลินกุมหน้าเธอไม่สามารถนิ่งเฉยได้อีกแล้ว ถ้าเขาเห็นพวกเขาอะไรจะเกิดขึ้นต่อไป เธอเดินไปที่หน้าต่างมองลงไปยังสนามเด็กเล่น เด็กแฝดกำลังวิ่งเล่นโดยไม่รู้ว่าความลับของพ่อกำลังตามมาพวกเขาอย่างใกล้ชิด หัวใจของเธอสั่นระริกความรักที่เธอพยายามกดมันไว้ตอนวางแผนแก้แค้นเริ่มผุดขึ้นมาอีกครั้ง การแก้แค้นอาจไม่ง่ายเหมือนที่คิดเมื่อหัวใจเริ่มคิดต่างไป ในขณะเดียวกันอาเธอร์กลับมาที่ทำเนียบ เขาได้รับรายงานทุกชิ้นจากสกายและสิ่งที่เขาเห็นคือความจริงที่เขาไม่อยากเผชิญ ลิน เธอยังมีชีวิตอยู่และลูกของฉันก็อยู่กับเธอ ความผิดหวังและความโล่งใจปะปนกันเขาไม่เคยหยุดคิดถึงเธอและทุกสิ่งที่เขาทำไม่ได้เกี่ยวกับการทอดทิ้งแต่เป็นแผนที่มักวางไว้เพื่อปกป้องเธอ เจ็บใช่แต่ไม่ใช่จากมือเขาจากมือใครบางคนที่อยู่เบื้องหลัง ลินได้รับโทรศัพท์จากสกายอีกครั้ง ข้อมูลของมาร์คเกือบครบแล้วแต่คุณต้องระวังเขาไม่ได้อยู่เพียงคนเดียว หัวใจลินเต้นแรงเธอรู้แล้วว่าเกมแก้แค้นที่เธอวางไว้กำลังซับซ้อนกว่าที่คิด วันนั้นเย็นแล้วลินตัดสินใจพาลูกแฝดไปเดินเล่นในสวนสาธารณะ อาเธอร์ปรากฏตัวโดยไม่ให้ใครเห็นเขาเฝ้ามองจากระยะไกลสายตาของชายที่เคยรักแต่เธอเข้าใจผิด7 ปีแทนที่จะเป็นการแก้แค้นมันกลับเป็นการเผชิญหน้ากับหัวใจตัวเอง เด็กแฝดวิ่งเข้าไปหาอาเธอร์อย่างไม่รู้จักเขายืนตะลึงก่อนที่ลินจะก้าวเข้ามา ท่านอาเธอร์ เสียงเรียบเย็นแต่ดวงตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความสับสน อาเธอร์ก้าวเข้าใกล้แต่ยังคงระวังตัวลินทุกอย่างมันไม่เป็นอย่างที่คุณคิด เมื่อความจริงเริ่มเผยอารมณ์ทุกอย่างที่เก็บไว้ใต้แค้นก็เริ่มสั่นไหว ลินถอนหายใจลมเย็นพัดผ่านผม เธอพยายามเรียกความเข้มแข็งกลับมาแต่หัวใจเริ่มพูดอีกเสียงหนึ่ง ฉันเกือบจะเกลียดเขาจนลืมทุกสิ่งแต่ทำไมกลับเจ็บแบบนี้ อาเธอร์ค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้ ฉันไม่เคยทอดทิ้งคุณลินทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันคือกับดักของใครบางคน ลินชะงักเธอไม่รู้ว่าควรเชื่อหรือสงสัย ใครใครกันแน่ที่อยากทำลายเราทุกคน ความเงียบปกคลุมสวนสาธารณะ สายตาเด็กแฝดส่องมาที่พวกเขาสองหัวใจที่แตกสลายเริ่มรู้สึกถึงการเชื่อมต่ออีกครั้ง แต่เบื้องหลังความจริงบางอย่างกำลังคืบคลานเข้ามาเส้นทางของความรักและแค้นยังไม่จบง่ายๆเกมของหัวใจเริ่มแล้วและคราวนี้ไม่มีใครสามารถหนีความจริงได้ ลินยกมือสัมผัสแก้มลูกแฝดอาเธอร์ก้าวเข้ามาใกล้ทั้งสองจ้องตากัน สายฝนเริ่มโปรยปรายเบาๆเหมือนสัญญาณเตือน บางครั้งการแก้แค้นไม่ใช่เรื่องของใครแต่เรื่องของหัวใจ และในช่วงเวลานั้นทั้งสองรู้แล้วว่า7 ปีแห่งความเจ็บปวดกำลังจะเปลี่ยนเป็นการเผชิญหน้าที่ทั้งรักทั้งเกลียด ศัตรูที่แท้จริงยังซ่อนอยู่ในเงามืด เกมนี้ยังไม่จบ เมื่อความจริงทั้งหมดเผยออกมาใครจะอยู่รอดและใครจะพังทลาย ฝนโปรยปรายเบาๆบนถนนกรุงเทพในยามเย็นลินยืนอยู่หน้าคลินิกเด็กของเธอมือสั่นเล็กน้อยแต่ดวงตาเต็มไปด้วยความตั้งใจ 7 ปีของความเจ็บปวดการทรยศและความแค้นกำลังจะถึงจุดจบ เธอรู้แล้วว่าไม่มีใครเป็นศัตรูเพียงคนเดียวและทุกอย่างที่เกิดขึ้นมีใครบางคนอยู่เบื้องหลัง7 ปีทุกสิ่งที่ฉันคิดว่ารู้กลับกลายเป็นเกมที่มีผู้เล่นคนอื่นอยู่ตลอดเวลา เสียงรถประจำตำแหน่งของอาเธอร์ดังขึ้นใกล้คลินิก เขาเดินออกจากรถด้วยท่าทีมั่นคงแต่ดวงตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ลินเราต้องคุยกัน เธอเงยหน้ามองเขาไม่พูดอะไรแค่ยืนฟังเสียงฝนและเสียงหัวใจตัวเองที่เต้นแรงสกายส่งข้อความเข้ามา ลินเอกสารทั้งหมดเกี่ยวกับมาร์คเบลสันและองค์กรเงาพร้อมแล้ว เธอเปิดแฟ้มในมือถืออ่านรายละเอียดครบทุกขั้นตอนทุกการกระทำการลอบสังเกตการบงการให้เธอและอาเธอร์แยกกัน ศัตรูที่แท้จริงไม่ใช่เขาแต่เป็นเงาที่ซ่อนตัวอยู่ในความมืดมาตลอด ลินหันไปมองอาเธอร์ เขายืนนิ่งดวงตาเต็มไปด้วยความเสียใจ ลินทุกอย่างที่คุณเห็นว่าเป็นความผิดของผม มันไม่ใช่ผมพยายามจะปกป้องคุณ เธอสูดหายใจลึกๆความรู้สึกที่เธอเก็บไว้7 ปีเริ่มปะทุ คุณจะบอกว่าคนที่ทำลายชีวิตฉันทั้งหมดไม่ใช่คุณ อาเธอร์พยักหน้า ใช่ทุกอย่างมีคนวางแผนไว้ล่วงหน้ามาร์คเบลสันเขาเป็นหัวใจขององค์กรในเงา ลินกัดริมฝีปากแน่นน้ำตาเริ่มคลอ เจ็บแต่ไม่ใช่จากคนที่ฉันเคยรัก ขณะนั้นลูกแฝดวิ่งออกมาจากอาคาร แม่พ่อ เสียงเด็กสองคนทำให้ลินใจสั่นเธอพยายามยิ้มแต่ดวงตาเต็มไปด้วยความสับสน อาเธอร์ก้าวเข้ามาใกล้เด็ก พ่อพ่อไม่รู้ว่าลูกอยู่กับแม่มาตลอดเหรอ เด็กทั้งสองพยักหน้าพร้อมกับโอบแขนพ่ออย่างไม่รู้ตัว ในวินาทีนั้นความแค้นเริ่มสั่นคลอนและหัวใจเริ่มสั่นไหวอีกครั้ง ลินค่อยๆก้าวเข้ามา อาเธอร์7 ปี7 ปีที่ฉันคิดว่าคุณทอดทิ้งฉัน เขายกมือขึ้นแตะแก้มเธอ ไม่ผมไม่เคยทอดทิ้งแต่ผมก็ถูกบังคับให้อยู่ในเกมนี้เหมือนกัน ลินรู้สึกน้ำตาไหลไม่หยุด แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะความเจ็บปวดแต่เป็นความโล่งใจ ทุกอย่างมันไม่ใช่ความผิดของเขา ทันใดนั้นสกายโทรเข้ามือถือ ลินผมเจอหลักฐานที่ชัดเจนของมาร์คเบลสันแล้วเขาวางแผนให้ทั้งคุณและอาเธอร์แยกกัน7 ปี ลินมองอาเธอร์ คุณเห็นไหมทุกอย่างที่ฉันเจ็บไม่ใช่เพราะคุณ ความจริง มันทำให้หัวใจเราเจ็บ แต่ก็ทำให้เรามองตากันอีกครั้ง อาเธอร์ดึงเธอเข้ามากอด เด็กแฝดหัวเราะอยู่ข้างๆแม่พ่ออย่าทะเลาะกันนะ เสียงเด็กทำให้ทั้งสองคนยิ้มขมขื่นแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่น นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่ความแค้นแต่ครอบครัวของเรา ลินถอนหายใจเบาๆเราจะจัดการกับมาร์คเบลสันยังไง อาเธอร์มองตรงตา ด้วยความจริงและความร่วมมือของเรา ทั้งสองเริ่มวางแผนสกายและทีมงานร่วมมือกัน ความลับขององค์กรในเงาเริ่มถูกเปิดเผย ข่าวลือข่าวลับข่าวการโกงทุกอย่างถูกสกัด เกมของใครบางคนกำลังพังทลายลงต่อหน้าต่อตา เย็นวันนั้นลินและอาเธอร์นั่งอยู่ที่สวนหลังคลินิก เด็กแฝดวิ่งเล่นรอบๆ สายฝนโปรยปรายเบาๆ และในที่สุดทั้งสองเริ่มพูดถึงเรื่อง7 ปีที่ผ่านมาอย่างตรงไปตรงมา เราเจ็บ แต่เรายังมีกัน ลินกุมมืออาเธอร์7 ปีที่ผ่านมาทุกน้ำตาทุกความเจ็บปวดมันคุ้มค่าเมื่อฉันเห็นคุณและลูกอยู่ตรงนี้ อาเธอร์ยิ้มน้ำตาเต็มตา เจ็บมาก แต่รักมากกว่านั้น ความลับทั้งหมดถูกเปิดศัตรูถูกเปิดโปงและหัวใจที่เคยแตกสลายเริ่มเชื่อมต่ออีกครั้ง และนี่คือจุดจบของเกมสุดท้าย7 ปีแห่งความเจ็บปวดเปลี่ยนเป็นบทใหม่ของครอบครัวความรักและความหวัง ลินและอาเธอร์รู้แล้วว่าแม้เกมของแผนการจะจบแต่หัวใจของพวกเขาจะเริ่มใหม่อย่างแท้จริง